ออกไป วัชระออกไป โอเค
ได้ประชุมไม่ได้สัมมนาอะไร
เขาตีเด็กเรื่องอะไรครับ
ก็อันนี้ไม่ทราบเหตุผลแต่ว่าเขามีการแจ้งความอยู่ที่โรงพัก พ่อแม่เขา ลงบันทึกประจำวันไว้โดยใช้แฟ้มเนี่ยตีหัวเด็ก แล้วพ่อแม่เขาเนี่ยไปแจ้งแล้วท่านเจ้าคุณเนี่ยก็ไปขอร้องไว้ ว่าอย่างนั้นอย่างนี้ว่าอย่างนั้นอะไรใช่ไหมฮะ ก็ทำให้ทุกอย่างโรงเรียนท่านเจ้าคุณก็เป็นคนสร้างแล้วเขาเป็นใครอ่ะเขามาร้องเรียนท่านเจ้าคุณเนี่ย
เด็กตอนนี้อยู่ไหนครับที่หัวแตก
ไม่ได้มีหัวแตกนะครับโดนตบนะแต่มันก็นานมาแล้วแผลนี้ก็สะสมมาเป็นเวลานานแล้วล่ะจนกระทั่งมันต้องมาระเบิดวันนี้แล้วมากันทุกชุมชน ชุมชนที่มาเนี่ยลูกหลานเรียนที่นี่กันทั้งนั้น นะครับทุกชุมชนเลยในเขตของศาลนี่ครับ32ชุมชนเนี่ยมากันวันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า20กว่าชุมชน ฉะนั้นวันนี้
เรามาเพื่ออะไรครับ
ก็ต้องการให้วัชระนี่ออกไป
ภายใน7 วัน
มาสร้างปัญหาโรงเรียนกับวัดกลับกลายมันไม่ถูกกัน หาเรื่องล้อเลียนตลอด โดยไม่ได้มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นเลย อันนี้นะครับดีใจครับช่อง7มานะครับจะได้เผยแผ่มาให้รู้นะครับว่าพวกผมเนี่ยมาถูกต้อง ทำหนังสือเซ็นหนังสือหมดทุกคน
ไม่มีใครจ้างมา
ไม่มี
มาด้วยใจ
มาด้วยใจ
ด้วยใจไม่มีใครจ้าง
คือพวกที่มานี่ลูกหลานเรียนที่นี่กันครับ
แล้วผมคนที่นี่
และถ้าเกิดสักวันหนึ่ง ลูกหลานโดนแบบนี้ แล้วเราจะทำยังไงกันครับใช่ไหมครับ อันนี้ต้องขอความกรุณานะครับ ทางผอ ให้ รีบดำเนินการย้ายท่านออกไปนะครับความดีของหลวงพ่อก็มีเยอะใช่ไหมทุกเดือนท่านก็แจก อาหารแห้งข้าวสารอาหารแห้งนี่ประมาณ 400 ชุด
ทุกชุมชนนะ
ทุกชุมชนก็ได้หมด
แจกทุนเด็กด้วย
ถูกไหมครับ วัชระ ครับเพราะว่าคุณครูวัชระนี่ เป็นครูที่ไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะฮะ สร้างความแตกแยกให้กับวัดและโรงเรียนนะครับ เพราะว่าโรงเรียนเนี่ยสร้างมาเกือบ10 ปีแล้วไม่เคยมีปรากฏการณ์อย่างนี้
คือยังไงครับปรากฏการณ์ยังไงครับถามครับ
นี่แหละครับ ปรากฏการณ์ก็คือว่า ครูคนนี้ตั้งแต่เข้ามานี่ก็สร้างความเดือดร้อนมาตลอด
เดือดร้อนยังไง
เดือดร้อนนะเพราะว่า
ต้องฟังผมก่อนใช่ไหมมันเป็นสถานที่ราชการอันนี้ผมบอกว่าใจ
ไม่เป็นไร
ไม่เข้าเราไม่เข้าเราไม่เข้าเรารออยู่ตรงนี้อย่าเข้า
มันอยู่กับไอ้วัชระ
อันนั้นอยู่ไม่อยู่เดี๋ยว
หยุดเดี๋ยวก่อนครับพี่ ขอเจรจาก่อนนะขอเจรจาก่อน ไม่เป็นไรพี่คุย
ชูป้ายได้ชูป้ายหรืออะไรได้นะ
เจรจานิดนึง
เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งเข้าโรงเรียนแล้วกันนะครับ ไม่เข้าไปครับไม่เข้าไม่เข้าโอเคโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
รู้จักกันอยู่แล้ว บอกว่าหนึ่งส่วนอันดับแรกผมขอ ตัวแทนก่อนใครก็ได้ ผอไม่อยู่อยู่แล้วเราก็ต้องเช็ค
เอาไปสองคนเอาไปสองคน
ที่ขอคนหนึ่งก่อนเราจะขอคนเพิ่มไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเวลาเราเข้าโรงเรียนเดี๋ยวมันจะเกิดว่าเด็กมันจะ เกิดอันนี้ออกมา
ท่านรองเดี๋ยวผมเข้าเป็นสามคนกัน
ไม่เดี๋ยวมาขอเพิ่มเอง
เดี๋ยวพี่แดงสองคนแล้วผมเลยครับด้วย
ต้องเข้าใจตามนี้ก่อนนะเพราะว่ามันเป็นสถานที่ราชการผมก็มีสิทธิ์ในตามดูแล
ไม่เป็นไร
ครูก็ไม่ได้
เข้าใจแล้วเข้าใจ
ไอ้ครูคนนี้ไม่ใช่ไม่ได้
ท่านรอง
นี่ไง
เข้าใจครับเข้าใจเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวคุยก่อน
ฟังก่อนที่
ฟังรอก่อนแป๊บนึง ใจเย็นนิดนึง
เราเข้าใจอยู่แล้วแต่ที่ต้องค่อยๆทำทีละอย่างต้องมา
ถูกครับ
ดี ใช่ไหมถ้าทำเราขอคนเพิ่มเราไม่มีปัญหาควรคุยสนทนาตอนนั้นเราได้แต่ว่าใจ
ได้เจอตัวแล้วได้คุยท่านผอ.โรงเรียนอยู่ข้างนอกนะคะ เรื่องนี้จำเป็นต้องแก้ไขค่ะ แล้วก็ชุมชน ทั้ง 20 ชุมชนเขาลงนามในหนังสือ มาบอกกล่าวมาเล่าความรู้สึกแล้วก็ได้รับฟังทั้งหมดแล้วก็ได้เห็นเรื่องทั้งหมด เห็นหนังสือของพระเดชพระคุณแล้วครั้งก่อนเนี่ย ท่านพูดถึงเนี่ยหมอยังไม่ชัดวันนี้ชัดแจ้งทั้งหมด มาลัยทั้งหลายนี้ หมอในนามของข้าราชการหมอเป็นผู้แทนมากราบขอขมา อันนี้เป็นขอขมากรรมจริงๆที่กรรมใดที่ เพื่อนร่วมงานได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน พระอาจารย์ จะตั้งใจก็ดีจะไม่ตั้งใจก็ดีหรือเขาป่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ก็กรรมนั้นมันได้เกิดขึ้นแล้ว วจีกรรมที่ได้เกิดขึ้นกายกรรมที่เขาได้ทำ หมอเองวันนี้ ในฐานะเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งในฐานะผู้บังคับบัญชาด้วยส่วนหนึ่งหมอมาขอขมาค่ะ แล้วก็ขอเมตตาพระเดชพระคุณได้โปรด อโหสิกรรมได้โปรดให้อภัยแล้วก็การแก้ไขปัญหาเนี่ยเรากำลังดำเนินการซึ่งคาดว่า จะอีกไม่นานนี้ ทุกอย่างที่เป็นรูปธรรมจะเกิดขึ้น
แล้วบอกไอ้ระวังอารมณ์ตรงนี้ขึ้นไปไม่ต้องมีเรื่องมีราว มึงติดคุกแน่มึงเชื่อสิ ยกเลิกไปซะอโหสิกรรมมันไปซะ เราก็บอกแบบนี้ แล้วเรา เอ้าผมถวายหลวงพ่อบอกเออถวายกันตลอดนะ จำไว้นะผมพูดแค่นี้เพราะมันเราเป็นเด็กแถวนี้ คนแถวนี้เราเด็กแถวนี้เราบอก ยกเลิกมันไป แล้วเรื่องต่างๆเนี่ย เราไม่เคยรู้ไม่เคยอะไรเลยนะเรื่องอาหารเหมือนกัน แล้วเราก็บอกเนี่ยนี่เท่าที่รู้มาเนี่ยนะ เมียก็กำลังไปฟ้องไปทวนกระแส แล้วก็บอกดีจะได้เป็น คดีซะมันจะได้รู้ขึ้นมา ให้จะเป็นแบบแม่อะไรแม่รองเลขาผู้ว่าเนี่ย เขาก็บอกเราบอก ให้เราไปแจ้งกทมเลยแจ้งฟ้องกทมเลยเพื่อจะได้เปิดไอ้ฟองดูรู้ว่าเป็นใครคนทำอันนี้ แล้วเราไม่ได้ไปทำตั้งแต่เอาข้างบนเนี่ยนะมาบีบข้างล่างนะ เราทำตั้งแต่ข้างล่างไปถึงข้างบนนะ แล้ว
เริ่มจาก
ครับพี่ช่วยเล่าให้การฟังหน่อยครับว่าวันนี้มาทำอะไรที่นี่ครับ
คือวันนี้ที่เรารวมตัวกันมาเนี่ย เป็นการว่าขอให้ คุณครูวชิระ ให้ ดำเนินการย้ายออก เหมือนกับว่าโอเคเรามาขับไล่เขา ใช่ไหมฮะเพราะว่าพฤติกรรมแล้ว จริยธรรมของเขาไม่มีความดีเลยใช่ไหมทำให้เสื่อมเสียคือ ต่อไปเนี่ย โรงเรียนกับวัด ก็จะแตกแยกกัน ใช่ไหมสร้างปัญหาตรงนี้ ใช่ไหมฮะเราต้องการว่าให้อยู่ด้วยกันชุมชนวัดโรงเรียนอยู่ด้วยกันหมด แต่ว่าครูคนนี้มาแล้วก็พฤติกรรมที่ไม่ดีเมื่อปี62หรือยังไงเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้ เขาได้กระทำเอาแฟ้มเนี่ยตบเด็ก จนถึงขึ้นถึงโรงพัก ใช่ไหมมีบันทึกประจำวันลงไว้ ใช่ไหมทางพ่อแม่เด็กเนี่ยเขาจะมาเรื่องแต่เจอท่านหลวงพ่อว่าเบรกไว้คือว่าไม่ให้เรื่องมัน บานปลายถูกไหมครับ ฮะ แล้วก็มาหาว่าเมื่อเร็วๆนี้ก็กล่าวหาว่าหลวงพ่อไป แทรกแซงเรื่องอาหารกลางวัน ใช่ไหมครับ ซึ่งทางวัดเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะมาก้าวก่ายในเรื่องของกทมเลยมันคนละส่วนกันถูกไหมครับ เรื่องอาหารกลางวันเนี่ยมันก็ต้องอยู่กับคุณครูโภชนากับผอ.เขตสำวสำนักอะไรแล้วแต่ถูกไหมครับ แต่ที่เขามากล่าวหาแล้วเมื่อวันที่25 พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ย หลวงพ่อทางโรงเรียนได้เชิญมาเจริญธรรมให้แก่เด็กนักเรียนประมาณอยู่ 300-400 คน แล้วมีผู้หญิง2 คน เข้ามาก็มาต่อด่าทอหลวงพ่อแล้วก็ถ่ายวิดีโอหรือไลฟ์สดผมไม่ทราบ ใช่ไหมครับพฤติกรรมอย่างนี้ไม่ใช่ก็มากล่าวหาหลวงพ่อของเราว่า ไม่สมควรที่เป็นพระ ใช่ไหม ครูก็ได้อธิบายไปแล้วว่าให้ตรงนี้จบก่อนเขาก็ไม่ยอมพอไม่ยอมแล้วก็ ใช่ไหมต้องเลิกหลวงพ่อต้องเลิกกลางคันใช่ไหมครับ มันเป็นลักษณะนี้ครับทางคุณงามความดีของหลวงพ่อแกเยอะ คือหนึ่งโรงเรียนที่ท่านก็สามารถที่จะทำได้สร้างขึ้นมาในเขตคลองสานที่ไม่มีเลยนะเขตคลองสานธนบุรีไม่มีโรงเรียนมัธยมไหนที่ยังถึง4 5 6ท่านได้ทำได้ท่านได้ทำแล้วใช่ไหมแล้วทุกเดือนท่านก็ได้แจก ข้าวสารอาหารแห้ง รวมแล้วประมาณ400ชุด ให้กับประชาชนทั่วไปแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองของโรงเรียนแล้วท่านยังมีข้าวสารเป็นถุงที่มามอบให้กับเด็กนักเรียน ในโรงเรียนของท่านที่ท่านดูแลอยู่ใช่ไหมครับท่านสร้างความดีความงามไว้เยอะแต่ว่าผู้หญิงสองคนนี้เข้ามาด่าทออย่างเงี้ยมันเขารับไม่ได้ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านเนี่ยรับไม่ได้สักคนเลยถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นกิริยาที่ไม่สมควรเลยถูกไหมครับ
แล้ววันนี้ มาร้องให้ทางเขตนี้เขาช่วยเรื่องอะไรบ้าง
เร่งรัดครับเร่งรัดให้คุณครูคนนี้ออกไปครับ ย้ายไปหรือไปไหนก็ได้แล้วแต่เขา ใช่ไหม ให้เขาไปเลยใช่ไหมเร่งรัดหน่อยครับเร่งรัดให้มันไปเร็วๆเลยครับ
ไม่เอานะ7 วันผมไม่เอานะบอกเลยวันนี้เลยผมให้วันนี้เลยนะครับบอกเลย
คือเราเข้าใจ
ต้องวันนี้
เราเข้าใจครับมันเป็นการขั้นตอนแต่ทีนี้
ไม่เอา
เราต้องการเร่งรัดเงี้ย
วันเดียวเลยเอาวันเดียวเลยวันเดียวจบ
เร่งรัดให้ออก ใช่ไหมครับ ตอนนี้นะรองผู้ว่ากทมมาแล้วครับแล้วก็ที่ปรึกษาท่านพลเอกอะไรผมจำไม่ได้มาแล้วครับนะครับ
โอเคครับ
ครับ
ประชุมหารือหาทางออกกับท่านอาจารย์ที่มีคู่กรณีกับทางวัดกับทางโรงเรียนเด็กเรียนเป็นอย่างไรบ้างครับผม
ก็ กับกรณีที่มีผู้แทนของชุมชนในละแวกวัดสุทธารามนะคะ มาพบกันที่นี่เพื่อที่จะ มายื่นเรื่องนะคะเกี่ยวกับ พฤติกรรมของคุณครูท่านหนึ่ง ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความ ไม่ประสานสอดคล้องหรือความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างโรงเรียนกับวัด นะคะซึ่งต้องขออนุญาตเรียนว่าวัดแห่งนี้เนี่ย เป็นวัดที่ ท่านเจ้าอาวาสวัดสุทธารามได้เมตตาสนับสนุนสงเคราะห์มาโดยตลอดแล้วก็ในห้วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยประเด็นที่เกิดขึ้นเป็นประเด็นที่ อาจจะทำให้เกิดความรู้สึกไม่สบายใจต่อพี่น้องชุมชนในละแวกนี้วันนี้ผู้แทนชุมชนทั้ง 20 ชุมชนเนี่ยได้ลงชื่อแล้วก็มาประสานขอพบเพื่อที่จะให้แก้ไขปัญหา ทางผู้บริหารกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญเรื่องนี้นะคะ จึงได้ประสานกับทั้งสำนักการศึกษาทั้งสำนักงานเขตคลองสานมาสถานที่นี้เพื่อ รับฟังถึงประเด็นปัญหา แล้วก็รับฟังถึงข้อมูลข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนะคะ ร่วมกันได้รับฟังร่วมกัน วันนี้เราได้ข้อสรุปนะคะ แล้วเราต้องการจะให้เกิดความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะคะ แล้วก็เป็นการแก้ปัญหาให้เกิด ความสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งที่ผ่านมาก็ดีอยู่แล้วนะคะ การแก้ปัญหาอันนี้ก็จำเป็นที่จะต้อง ดำเนินการอย่างรวดเร็ว ซึ่ง เดี๋ยวขอเวลาให้คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงที่ได้มอบหมาย กับทางสำนักงานเขตคลองสานกับทางโรงเรียนได้สรุปนะคะ เราจะมีทางออกซึ่งได้หารือร่วมกันไปแล้วส่วนหนึ่ง หวังว่าเราจะได้รับการแก้ไขที่ดีต่อไปค่ะ
ครับ
ที่ประชุมของ ทางครูและนักเรียนและผู้ปกครอง เมื่อเดือนที่ผ่านมา ซึ่งการโต้แย้งที่ว่านี้กับเจ้าอาวาสเนี่ย มันไม่ค่อยเหมาะสมนัก ซึ่งจากข้อมูลข้อเท็จจริงวันนี้เราได้
มีมูล
รับฟังได้อย่างนั้นแต่อย่างไรก็ตามวันนี้หมอขอคลิป
อ๋อ
นะคะ ขอเอาคลิปนั้นไปถอดในรายละเอียดนะคะ แล้วก็เอามาประกอบการพิจารณาให้คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงได้สรุปอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งแนวทางที่ได้ หารือกันก็ได้เตรียมไว้แล้ว แต่ขอความชัดเจนอีกสักนิดเดียวละค่ะ
ครับ
มีทางออกที่จะแก้ไขปัญหาซึ่ง น่าจะไม่นานนี้ค่ะ